สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ เมื่อนี้เขาก็สิเดินทางไปฝั่งสปปลาวอีกแล้วนะครับ ไปฝั่งทางท่าแขกคือเก่านะครับ นะครับ ออกจากด่านไทยมาแล้วนะครับกำลังสิลงไปเรือละบาดนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ ว่าสิไป พาไปเที่ยวเมืองใดนะครับมื้อนี้นะครับ อ่าเที่ยวนี้นะครับ สิไปชมเมืองใดแน่ก็คอยติดตามไปนะครับ ที่แรกว่าสิเอารถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปนะครับเป็นว่าเอาข้ามบ่ได้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ ถ้าต่ำกว่าสามร้อยซีซีเพิ่นบ่ให้เอาข้ามนะครับ ก็เลยต้องได้ข้ามเรือคือเก่านะครับ ไปเช่ารถจักรรถมอเตอร์ไซค์อยู่ฝั่งพุ่นนะครับ ขี่ไปคือเก่าบัดนี้ อ่ะ จะได้ค่อยติดตามเส้นทางการเดินทาง ของเฮานะครับ คนล่าฝัน ชาแนล นะครับ อาจจะพาไปเที่ยว บ้านใดเมืองใดแน่นะครับ ตอนนี้กำลังย่างลงไปเรือนะครับ ครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ หลังจากเพิ่นพัก กินข้าวเที่ยงนะครับ ทั้งด้านบางหันรออยู่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ นะ ไปติดตามเส้นทางการเดินทางของเราไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไปเมืองใดแน่นะครับ แม่ค้าก็คือเก่าละขายอยู่นี่ ขายประจำอยู่นี่เนาะป่าเนาะ ตลอดเนาะ มันเป็นอะไรนะครับ นี่ก็บางส่วน ลงไปแล้วนะครับ นี่ กัปตันมันนะครับหัวขับเรือนะครับ อันนี้กำลังทยอย มอเตอร์ไซค์กำลังทยอย ลงนะครับ ท่าเลยน้ำนี้นะครับ เลยน้ำนี้ ตอนนี้มาถึงฝั่งท่าแขกอีกแล้วนะครับ ครับ โรงแรมโฮเทลริเวอร์รัน นะครับมาถึงท่าแขกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปหาร้านเช่ารถจักรพุ่นละครับ เพื่อ ขี่รถจักรออกไปเมืองต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเมืองไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับ เส้นทางการเดินทางของผมนะครับเที่ยวนี้นะครับ ก็เป็นโรงแรมหรูนะครับที่อยู่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ ด่านท่าเรือนะครับ วิวบรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นนครพนมนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เซ็นเตอร์พอยต์นะครับเป็นร้านอาหาร ร้านกินดื่มนะครับมี ดนตรีมี เพลงมีนักร้องนะครับมา ขับกล่อมทุกคืนนะครับนะครับ มีนักดื่มเข้ามาเที่ยว ยามกลางคืนนะครับนี่คือเซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกนะครับ เอากระติกยางไปพูดแล้วครับ ประมาณ เกือบกิโลพละ ไปหาร้านเช่ารถจักรนะครับ นี่ก็จะเป็นวัดนาโบพัฒนารามนะครับ อยู่ตรงข้ามครับ ศาลหลักเมืองแขวงคำม่วนนะครับ นี่ก็คือศาล หลักเมือง ของเมืองท่าแขกนะครับครับ ศาลหลักเมืองผู้คนก็มากราบไหว้นะครับ แม่ค้าเขาก็มาขายดอกไม้อยู่คือเก่านี่ละนะครับนี่ นี่ครับ แม่ค้าผู้จบผู้งามมาขายดอกไม้อยู่คือเก่านี่ละเนาะ ผู้ใดมาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนมาซื้อดอกไม้น้ำเพิ่นสวยนะครับไปกราบศาลหลักเมืองนะครับอยู่ท่าแขกนะครับ เอาเอาก็จะเดินทางต่อไปพุ่นละ ร้าน เช่ารถจักรพุ่นละ เพื่อไปหารถจักรรถมอเตอร์ไซค์เพื่อขี่ ไปเมืองต่างๆนะครับ เอา ติดตามเส้นทางของผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับมาถึงอีกแล้วนะครับร้านเช่ารถจักรนะครับ ร้านมีชัยนะครับเช่ารถจักรนะครับอยู่เมืองท่าแขกนะครับ ผมมาเทื่อใดก็สิมาใช้บริการเพิ่นประจำนะครับเพิ่นสิมีช่างคอยดูแลรถนะครับ รถเพิ่นแต่ละคันมีแต่สภาพที่ดีนะครับนี่ครับ มาเช่านำเพิ่นตลอดนะครับนี่เจ้เพิ่นก็ใจดีบริการดีนะครับมีน้ำมีขนมมีกล้วยมาคอยบริการต้อนรับแขกนะครับ นี่ครับเจ๊แต๋วเพิ่นสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ครับเจ๊คนงามเพิ่นนะครับ
สวัสดีค่ะ จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
แห่งร้านมีชัยรถจักรเช่ารถจักรนะครับ
ร้าน
อยู่เมืองท่าแขกผู้ใดมากอะ มาเช่านำเพิ่นได้นะครับรถจักรเพิ่นมีแต่คันใหม่ๆนะครับรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ อ่ารับรองบ่ผิดหวังนะครับ สิเช่าขี่เมืองใด ไปได้นะครับรถเพิ่นสภาพดีครับ ผมมาได้ใดผมก็มาใช้บริการเพิ่นตลอดนะครับ อ่านี่แหละครับ ร้านเพิ่นก็ได้ มีชัยเช่ารถจักรนะครับ
ใช่ค่ะรู้จักแล้ว
ครับมาใช้บริการเพิ่นได้นะครับ กาแฟเครื่องดื่มน้ำนี่บริการให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็สิ
วันนี้จะไปเที่ยวทางไหนวันนี้
จังหวะ
จะไปทางไหนจะออกทริปทางไหน
ไปข้องเก่าของบ่าวนายไปบ้างวะ
เออ
เมืองไซบัวทองเมืองบัวลภาไปนี่แหละ <laughs> นี่แหละครับ ผมก็มาใช้บริการเจเพิ่นประจำนะครับนี่ครับ เจแต๋วเนาะ
จ้าเจ๊แจ๋วจ้า
คือเพิ่นนี่ครับ เจแต๋วคนสวยคนงามเพิ่นเจ้าของร้านมีชัยเช่ารถจักรนะครับอยู่เมืองท่าแขกเด้อ ผู้ใดมาล่ะก็อย่าลืมมาใช้บริการเช่ารถน้ำเพิ่นนะครับ เอ่อเพิ่นบริการด้วยน้ำใจอันไมตรีอันดีนะครับรถเพิ่นก็สภาพใหม่ๆนะครับมักแบบเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ก็ได้นะครับมีทุกรุ่นทุกแบบนะครับนี่ครับร้านมีชัยนะครับ เอา แต่ก็ค่อยติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้มาฮอดปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำมันก่อนนะครับใส่รถจักรก่อนนะครับก่อนจะเดินทาง นะครับ รถจักรที่เราเช่ามานะครับ หมายเลขสี่สิบเก้านะครับนี่ครับ เช่ามาจากร้านมีชัยเช่ารถจักรนะครับ เอากัดส่วนแอดสั่งเต็มถัง อ่า เต็มถัง ไอ้ร้านโทรศัพท์เป็นเพิ่นปิดดิวันอาทิตย์ มีร้านใดเปิดนะ ไปข้างหน้านี่บ่ เลี้ยวขวาไปบ่ อ๋อครับครับ ต้องไปเติมซิมไปเติมเน็ตก่อนครับเพราะว่าต้องใส่ซิมลาว อาจารย์โทรออกบ่ได้ครับจะ เล่นเน็ตบ่ได้ครับ เติมน้ำมัน แอดซังนะครับเบนซิน หกสิบพันบ่ หกสิบพันนะครับ อีกแน่ เอาใบละแสนไปเลย ครับ มาแต่ได้ก็ต้องมาเติมอยู่ปั๊มนี่แหละครับก่อนจะเดินทาง เพราะว่าถ้าบ่เติมปั๊มนี่ก็ ไปอีกบ่ได้น้ำมันหน่อย หกสิบพันนะครับหกหรือว่าหกหมื่นกีบนะครับทอนมาสี่หมื่นกีบนะครับ ครับ อาก็จะเดินทางต่อแล้วครับบัดนี้ อาจะไปทางใดนะครับ คอยติดตามมันนะครับอันดับแรกก็ต้องไปเติม ไปเติมบัตรนะครับ ใส่ซิม ใส่ซิมลาวซะก่อนนะ โอ้ เราต้องไปหาร้านโทรศัพท์ก่อนนะครับนี่ครับ นี่วงเวียนน้ำพุนะครับ ของเมืองท่าแขกนะครับ เอาก็สิเลี้ยวขวามาทางตลาดหลักสามก่อนนะครับเพื่อไปหาร้านโทรศัพท์ เพื่อ เปลี่ยนซิม แล้วก็เติมเน็ตเติมเงิน โทรศัพท์นะครับ เป็นร้านนี้แหละครับ ครับ ต้องเข้าร้านนี้แล้ว สบายดีสบายดี สบายดีสบายดีผู้สาวอ่าเติม ซิมแน่ เติมบัตรแน่ เพื่อใส่ สามเดือนบ่ใส่สามเดือนมันจังตัดแม่นบ่
ยันเขาเจ้าเฮ็ดใหม่หั้นนะ เอาบ่ อ๋อซิมไทยนี่บ่ออก
เออซิมไทยซิมไทยทั้งสองนั่นล่ะ
อ๋อ
เอาซิมหนึ่งออก
ซิมหนึ่ง
เติมไปเลยสิบพัน ครับ เอาเติมเน็ตซะก่อนแล้วครับคำสั่งมันสิใส่เน็ตบ่ได้นะครับเอามาฟังนี่แล้ว ผู้สาวเพิ่นเติมเน็ตให้ก่อน
โสน้องอยู่ อ๋อโอเคยังใช้ได้อยู่ มีแต่สลับซิมเอาเนาะ
มันอยู่ซิมใดซิมสองบ่
โดยมีแต่เราสลับให้แล้วข้อมูลล่ะข้อมูลมือถือใช้เป็นซิมสอง
อืม
ปกติจะเติมสิบพันได้จักวัน
เพิ่นว่าได้ ลังหมองเพิ่นว่าได้หกวันแต่ว่าไว้เติมเขาก่อนว่าได้สามวันเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ไปแห่งเวลาไปบ้านนอกไปแห่งหาหม่องเติมยากเนาะ
โดย
เอ่อเที่ยวเล่นไปเมืองนั้นเมืองนี้นะถ่ายคลิปลง YouTube ไปนะสาว สาวหยัง
สาวน้อย
สาวน้อยในสาวหยัง
น้อยคือกัน
ไม่
เข้าใจ
คือสิซื้อหน่อยคือกันไปอยู่นำกันเป็น โอ้ยครับผู้สาวอยู่ร้าน อย่างกับร้านซื้อร้านอย่างกับร้านเจ้า Oppo เนาะ
ที เค Mobile
ที เค Mobile นะครับผู้สาวผู้จบผู้งามเด้อเพิ่นเผาร้านอยู่นี่ครับ หนุ่มไทยผู้ใดมาเที่ยวเมืองท่าแขกก็อย่าลืมมาใช้บริการเพิ่นได้เด้อนี่ สาวน้อย
น้อย
ห้องน้อยผู้เดียวกันละ
เลย
มาทั้งสองแล้วดอก
เข้าใจ
ซื้อหน่อยทั้งสองนะครับ
เด้อ
คนผู้จบผู้งามได้ครับ
เลย
เอาการอาจจะมาใช้บริการใหม่เด้อสาวน้อย
โดย
บอกผู้เดียวกันแล้วนะ
โดย
อ่าเดี๋ยวขอบใจหลายๆครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เมืองท่าแขกนะครับ ทางสิออกไปท่าฝรั่งนะครับทางสิไปยมราชทางสิไปเมืองมหาชัยนะครับ นะครับ ถนนหนทางมันก็สวยงามนะครับ อาจจะได้ก็คอยติดตามนะครับเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ อาจจะไปเมืองใดแน่นะครับ